ไวรัสที่เมย์ติดเชื้อทั้งหมด สามสิบหก ตัว
หัวใจเต้นผิดจังหวะ
เหมือนเราตื่นปกติอะแล้วก็คือมันวุบ
ขับรถแล้ววูบ
วันนี้มอสจะมาชวนพี่คุยเรื่องประสบการณ์เฉียดตายถูกไหม
ใช่ครับ
เฉียดตายเหรอ
เฉียดตายครับ
มอสเคยเฉียดตายด้วยเหรอ
เฉียดตายครับ จะบอกว่าในออฟฟิศเนี่ยมีคนที่มีประสบการณ์แบบเนี้ยเยอะ ทั้งเรื่องอุบัติเหตุ ทั้งเรื่องสุขภาพ
ไม่ใช่เมาแล้วไปพูดจาไม่ดีใส่ใครแล้วโดนไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ของเราเรื่องอะไรเฉียดตายอะ
ผมอะเคยเฉียดตายเพราะว่าเล่นแอป TikTok
ยังไงอะ
อ่าครั้งก่อนอะมันจะมี challenge หนึ่งที่ตอนนั้นฮิตกันมากๆ ก็คือทุกคนจะต้องเล่นกัน
อ่า
อ่าเล่นกันปุ๊บผมตั้งกล้องไว้เลย รอบที่หนึ่งรอบที่สองไม่พอใจ รอบที่สามเหมือนเราต้องจำไปอีกที่หนึ่งอะไรเงี้ย
กระโดด
อ่ากระโดดไปอะไรเงี้ยอ่ะขาไปฟาดกับขอบเตียงปาก
ก็ไม่เฉียดตายนะ
เฉียดตายพี่
ยังไงอะ
วันที่หนึ่งไม่เฉียด วันที่สองสามเฉียดตายละ
ยังไงวันที่หนึ่งวันเท่าไหร่
วันที่หนึ่งเดินได้
เดินเดินได้
วันที่สองเดินได้
เดิน
เดินได้แบบกระเพกวันที่สามเดินไม่ได้ละ
ยังไงอะ
ขาลงจากเตียงปุ๊บทรุดลงกับพื้นเลย เพราะว่าเจ็บปวดร้าวอ่ะ
ไอ้หยา
อืม
แล้วแล้วสรุปเป็นอะไรอะ
ก็เลย ก็เลยไปหาคุณหมอไปรักษาที่โรงพยาบาลเขาก็ทำการตรวจสรุปกระดูกที่ข้อเท้าอ่ะร้าว
เออ เออ คือกระดูกร้าวเลยเหรอ
ใช่ครับ
ไอ้หยาแล้วรักษานานไหมอะ
ผมก็รักษาไปประมาณอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยกว่ามันจะดีขึ้นเรื่อยๆเป็นเดือนอะไรเงี้ย
คือต้องไปหาหมอเรื่อยๆป่ะ
ใช่ครับ เหมือนให้เขาแบบไปดูไปเช็คอาการเช็คอะไรเงี้ย
หมดไปกี่บาทค่ารักษา
โอ้โหเป็นหมื่นเหมือนกันอ่ะ
อืม
ใช่
แล้วไม่มีประกงประกันเหรอ
ตอนนั้นผมคิดออกอย่างเดียวเลยแบบ ผมเอาเงินเก็บที่ผมเก็บมาไปจ่ายค่ารักษาทั้งหมด
เขาจะบอกว่าเวลาไม่สบายทีเดียวนี่เงินหมดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเล่น TikTok ต้องระวัง
ต้องเก็บเงินไว้หน่อย
พยายามเลือก challenge ที่มันง่ายหน่อย
เออ
งดดูของพี่ก่อนเดี๋ยวพี่ให้ดู TikTok พี่นิดนึง
อ่า
พี่เล่นง่ายมากแต่ละอัน
อ่า หลังจากนั้นผมก็เลยไม่เป็นเต้นอีกเลย <laughs> ไม่มีการเคลื่อนไหวอีกเลย
เลิกหมดแล้วสายเต้น
เลิกไม่มีแล้ว
อันนี้เราจะได้ฟังประสบการณ์เฉียดตายแบบนี้เรื่อยๆถูกไหม
มีเรื่อยๆครับ แต่ละคนที่มาวันนี้พีคทั้งนั้น
อ่ะเดี๋ยวรอฟัง
ได้ครับ
นี่คือไมค์ใหม่นะครับไมค์เคยเฉียดตายด้วยเหรอ
ก็มีมีบ้างค่ะ
เออมีบ้างอยู่นะเออเฉียดตายไม่ได้เป็นเออไม่ได้เป็นหวยจะได้มีเรื่องเดายังไงไปเจอเรื่องอะไรมา
คือแต่ก่อนทำงานนะคะทำงานหนักนิดนึง
ซึ่งตอนนี้ไม่ทำแล้วนะครับหยอกอ่ะยังไงต่อ
จริงเราเป็นคนพักผ่อนน้อยอะไรเงี้ยด้วยอะค่ะ
เข้าใจเข้าใจ
บวกกับทำงานหนักอะไร
อ่ะสายนี้สายนี้
ใช่ใช่ก็เลยอาจจะมีแบบขับรถแล้ววูบอะไรเงี้ยนิดนึง
หลับในถูกไหม
ใช่
แล้วเกิดอะไรขึ้น
เอาที่จำได้
ที่จำได้
จำได้ก็จำได้ว่าขับรถกลับบ้าน แล้วก็ภาพตัดยาวไปเลย
ก็คือหลับ
ใช่
แล้วตื่นมาอยู่ไหนฮะ
ตื่นมาอีกทีก็นอนเตียงอยู่โรงพยาบาล
ตื่นมาที่เหมือนในซีรีส์อะที่แบบว่า
แปลว่าหมดสติไปเลยดิถูกป่ะ
ใช่ใช่ใช่จำอะไรไม่ได้
อันตรายนะเรื่องหลับในระวังนะฮะระวังเลยนะ ต้องนอนให้เพียงพอนะ แล้วตอนที่ตื่นมาเสร็จปุ๊บตกใจไหมหรือว่ามันมันเป็นยังไงสภาพเป็นยังไง
ตื่นมาก็เจ็บ
อาจารย์ได้เจ็บโอเค
ตื่นมาก็คือเราแบบเหมือนระบมไปทั้งตัวช้ำไปทั้งตัวเลย
อ้ายแล้วอยู่โรงพยาบาลนานไหมอะ
ก็เดือนครึ่ง
สรุปเป็นอะไรบ้างไหนไหน recap ให้ฟังหน่อย
อ๋อก็มี ขาที่ใช้การไม่ได้ขาด้านด้านขวาที่ที่แตกไปส่วนด้านบนก็ก็ยังใช้งานได้แต่ว่าก็จะมีช้ำในไปหมดเลย
กระดูกแตกแล้วก็ช้ำในทั้งตัวอยู่โรงพยาบาลเดือนครึ่ง
ใช่ เรื่อง
โอ้โหหมดตอนนี้หมดไปเท่าไหร่แพงไหม
โอ้ย <laughs> คิดแล้วก็เจ็บปวด
เพราะเดือนครึ่งนานมากนะ
ใช่ใช่ค่ะมันมีบางอย่างที่ประกันสังคมก็จะไม่รองรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องแบบ
อ่ะ
add on เพิ่มไป
อันนี้คือประกันเขาเรียกว่าประกันออฟฟิศก็จะรองรับประมาณนี้ถ้ามีประกันแบบที่มันเป็นแบบเหมือน add ขึ้นไปแบบเหมาเหมาอ่ะมันก็ไม่ต้องกังวลเพราะนอนเดือนครึ่งนี่มันเจ็บปวดนะออฟฟิศนี่จริงมีหลายคนนะเดี๋ยวเรียกคนอื่นมาด้วยอ่ะมีใครอีกไหม
โค้ชขอเสริมหน่อย
อ่ะได้เราเคยเฉียดด้วยหรอ
อุ้ยเฉียดหนักเลยค่ะพี่โค้ด
ไหนเล่าให้ฟังหน่อยของเราประสบการณ์เฉียดเราคืออะไร
ก็คือว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะ
อุ้ยอันนี้อันนี้อันตรายมาก
คือหยุดเต้นไปเลยอ่ะใช่ค่ะ
นี่เรื่องสุขภาพแล้ว
เราเป็นด้วยหรอ
เป็นค่ะ
แล้วตอนนี้คือดีขึ้นยัง
ตอนนี้คือดีขึ้นแล้วเหมือนแบบก็ไม่ได้ follow มานานแล้ว <laughs> อะไรอย่างนี้ด้วยอ่ะพี่โค้ด
อ่าการดีคือต้องไปตรวจต่อเนื่องนะครับไม่ใช่ว่าไม่ตรวจไม่เจอไม่เป็นนะครับอ่ะ
อะไรว่าแบบเด็กๆตอนเด็กๆมันเกิดขึ้นจากการที่ชอบเล่นน้ำมากตอนเด็กๆแล้วเหมือนเราก็สำลักน้ำอ่ะแล้วก็ใช้ชีวิตต่อเลยนอนห้องแอร์อะไรเงี้ยเป็นอย่างนี้อยู่อาทิตย์หนึ่งทีนี้มันมีช่วงนึงมันเริ่มหายใจไม่ออกแล้วพอนอนกลางคืนหายใจไม่ออกอันนี้ไม่รู้ว่ามันแบบอันเดียวกันหรือเปล่าก็เลยต้องทำแบบเนี้ยเหมือนหายใจในถุงเหมือนในซีรีส์เกาหลีอะหายใจในที่แคบบอกแม่ต้องหายใจแบบเนี้ยแล้วก็บอกว่าแม่ไม่ไหวแล้วเราก็หลับเลย
อ่ะยังไงต่อหัวใจเต้นผิดจังหวะ
แม่ก็รีบเอาไปส่งโรงพยาบาลใช่ไหมคะพอไปถึงอะเอ็กซเรย์ปอดออกมาปอดเหลืออยู่ข้างเดียวอีกข้างนึงมันเป็นจางๆใช่
เฮ้ย
ปอดหายเหรอ
ปอดหายไปข้างนึง
เฮ้ยก่อนมาก่อนการก่อนโควิดนะ
ใช่โควิดมาก่อนกัน
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
มันหายไปข้างนึงแล้วก็ตกตกใจคือหมอก็บอกว่าเป็นปอดอักเสบที่ขั้วหัวใจ
แล้วรักษายังไงอ่ะ
รักษาด้วยการแบบตอนนั้นต้องกินยาออกกำลังกายแล้วก็เช็คตัวเองมากๆคือทุกหนึ่งอาทิตย์เราจะต้องไปตรวจแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีอาการแบบเหนื่อยเมื่อไหร่อย่างเงี้ยต้องส่งโรงพยาบาลเลยทันทีเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
รักษาอยู่นานไหม
นานเป็นปีแล้วก็จนจนจนต้องมีต้องช่วงให้ย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดให้อากาศดีให้แบบฟื้นปอดอะค่ะใช่ก็ตอนนั้นอาย้ายไปเรียนต่างจังหวัดปีเกือบสองปี
อืม ตอนรักษาเป็นปีแล้วรักษาจ่ายยังไงมีประกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
มีค่ะจริงๆแม่มีประกันของอายุแต่ว่ามันเป็นโรคที่มันไม่ได้ครอบคลุมค่าใช้จ่ายทั้งหมดอะพี่โค้ด
เนี่ยมันคือเป็นเหตุผลหนึ่งที่ถ้าเวลามีประกันอ่ะต้องพยายามหาประกันที่มันแบบเหมาเหมาอ่ะมันได้แบบเวลามีอะไรอย่างเงี้ยโรคแปลกๆหรืออะไรที่มันแบบดูไม่น่าจะเกิดขึ้นจะได้ครอบคลุมทั้งหมด
ค่ะ อ๋อ
ก็เครียดน้อยหน่อยเออตอนนี้ก็อย่าไปพยายามไปต่างจังหวัดกับพี่ก็อย่าไปโดดน้ำเยอะ โดดน้ำแต่พอดีอ้าวคนอื่นต่อดีกว่าเคยเฉียดตายเรื่องอะไรของเมเปิล
ลำไส้ติดเชื้อค่ะ
ยังไงอ่ะ
คือวันนั้นน่ะเมย์อะไปกินหมูกระทะร้านหนึ่ง
อ่ะอาทิตย์กินหมูกระทะ
วันจันทร์ออกกอง
อืม
ออกกองปุ๊บรู้สึกว่าเออตื่นมาก็คือขับถ่ายเป็นเรื่องปกติ โอเคพอกำลังจะไปออกกองก็คือเหมือนมันมาเรื่อยๆอะพี่โค้ดเข้าห้องน้ำเรื่อยๆ
อ่ะท้องเหมือนท้องเสียไปแบบนี้อ่ะ
ใช่ใช่ค่ะ ก็เลยโอเคชงเกลือแร่ไปกิน พอกลับมาเสร็จที่ออฟฟิศอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว เพราะตอนนั้นรู้สึกว่าเออปวดหัว มันเริ่มปวดหัวรู้สึกว่าเหมือนจะเป็นไข้ตัวร้อนแบบไอร้อนออกจากตัว ก็เลยโทรหาเพื่อนคนนี้ว่าให้ไปออกกองแทน
ตัวไอ้อีกคนหนึ่งก็คือเป็น
ใช่
ไปออกกองให้หน่อยไม่ไหวแล้ว
ใช่ไปออกกองครึ่งบ่ายให้หน่อยไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเมย์ก็บอกพี่ๆในกองว่าคือขอออกกลางคันแล้วก็คือขับรถไปโรงพยาบาลก็เอาเก็บอะไรต่างๆไปตรวจผลออกอีกวันหนึ่งไวรัสที่เมย์ติดเชื้อทั้งหมดสามสิบหกตัว
ทำไมอะไปกินอะไรล่ะ
หนึ่งคืออาจจะหิวแล้วอาจจะปิ้งหมูไม่สุกมาก แล้วคือผลสุดท้ายมันมาจากหมูจริงๆไวรัสที่มาจากหมู
ไม่อยาก ดีไม่เป็นดีที่เป็นแค่นั้นน่ะ
ใช่ค่ะ
กินหมูต้องกินสุกๆนะทุกคน
หลังจากนั้นคือใครพูดถึงชื่อร้านนั้นคือหนูขึ้นมาตรงนี้เลยอะ คือไม่ได้แล้วไม่ได้เวอร์แบบไม่ได้แล้ว
ปัจจุบันก็ไม่กินหมูกระทะละ
กินนะคะ
โอเค โอเค แล้วตอนนั้นอยู่โรงพยาบาลนานไหม
อยู่โรงพยาบาลประมาณ สามสี่ วันค่ะ
ไอ้หยา กินหมูกระทะไปร้อยกว่าค่ารักษาเท่าไหร่
รอบแรกคือห้าหมื่นกว่าบาทค่ะห้าหมื่นสองนี่แล้วรอบล่าสุดที่หนูเป็นคือก๋วยเตี๋ยวต้มยำเจ็ดสิบห้าบาทเท่านั้น
อ่าโดนไปโดนไปเท่าไหร่
สี่หมื่นหก
นอนโรงพยาบาลเหมือนกัน
คือพี่ฟังเรื่องเราหลายคนแล้วพี่มีอะไรมาแนะนำนิดนึงคือประกันชีวิตเนี่ยแนะนำเลยของประกันชีวิตและสุขภาพ ที ที บี Easy Care Plus นะฮะประกันเหมาจบๆครบทุกการรักษาแล้วเหมาค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยในสูงสุดห้าล้านบาทหายห่วงหมดกังวลเรื่องค่ารักษาพยาบาลไปเลยนะครับเพราะเขาให้ความคุ้มครองเยอะมากๆเลยเหมาไม่จำกัดค่าห้องนะครับสามารถเลือกโรงพยาบาลได้ตามใจเราเลยนะครับว่าอยากรักษาที่โรงพยาบาลไหนนะไม่ต้องกังวลเรื่องค่าห้องด้วย นะครับที่สำคัญกว่านั้นคือเหมาเจอจ่ายจบนะครับตรวจเจอมะเร็งทุกระยะรับทันทีเงินก้อนหลักล้านโอ้อันนี้ดีนะเรื่องที่ควรดูไว้หน่อยนะฮะเพราะว่าสำคัญเหมือนกันนะเราควรเตรียมความพร้อมเตรียมตัวเอาไว้เผื่อเกิดอะไรขึ้นมาเราจะไม่ต้องตกใจมากแล้วจะบอกว่าถ้าน้องกินหมูกระทะร้อยกว่าบาทก๋วยเตี๋ยวเจ็ดสิบห้าบาทได้ค่าเบี้ยประกันภัยเริ่มต้นเพียงสามสิบสองบาทต่อวันนะฮะด้วยราคาเริ่มต้นเพียงเท่านี้นะฮะสบายๆคิดว่าทุกคนจ่ายไหวแน่นอนเนาะแล้วก็เทียบกับความคุ้มครองแบบเหมาๆที่รับมาทั้งหมดเนี่ยคิดว่าคุ้มมากๆเพราะฉะนั้นน่ะที่น้องอย่างเนี่ยเข้าโรงพยาบาลทีละห้าหมื่นสี่หมื่นอันนี้น้องไม่ต้องกังวลละอันนี้เพราะเขาเหมาจ่ายทั้งหมดหรืออย่างบางทีถ้าน้องมีประกันผู้ค่าห้องอยู่แล้วอะแต่มันแบบไม่ได้ครอบคลุมอันนี้ครอบคลุมทั้งหมดเหมาไปหมดละซึ่งอย่างเงี้ยถ้าพี่เป็นมะเร็งแล้วพี่เป็นทำประกันตัวเนี้ยอย่างเงี้ยก็คือเจอปุ๊บจ่ายจบเลยมีคนต่อไปไหม
มากค่ะ
มี
ขอคุยกับคนต่อไปต่อ
ได้เลยค่ะ
อ่ะเราเคยเฉียดด้วยหรอเราเฉียดจากอะไรอ่ะ
เฉียดโดนไล่ออกค่ะพี่โค้ช
ไม่อันอันนั้นไม่เฉียดอันนั้นโดนแล้ว
เอาเหรออันนี้ใกล้แล้วใช่ไหม
เอาเรื่องจริงเอาเรื่องจริงโดนเฉียดอะไรมา
เรื่องจริงหนูว่ามันไม่ถึงขั้นแบบเฉียดตายขนาดนั้นพี่โค้ชแต่ว่ามันเป็นเหมือนแบบอุบัติเหตุเรื้อรัง
คืออะไรอ่ะ
พี่โค้ชจำได้ป่ะตอนที่หนูแบบมาทำงานที่นี่ใหม่ๆอ่ะ
เออเออเออ
ที่หนูแบบปวดขาทั้งปีเลยอ่ะ
จำได้ที่เป็นเหมือนแปลบเส้น
ใช่ใช่คือคือเรื่องมันมีอยู่ว่าตอนที่หนูเป็นใช่ไหมคือตื่นมาปุ๊บอะแล้วเอาขาขวาลงจากเตียงเหมือนเราตื่นแบบเหมือนเราตื่นปกติอะแล้วก็คือมันวุบ ลงไปเลย
เหมือนมอสเหรอคือมันรับน้ำหนักไม่ได้ถูกไหม
ของ ใช่ใช่มันวุบลงไปเลยแต่ว่ามันไม่ได้เกิดอุบัติเหตุอะไรก่อนหน้านั้นเลยนะ
มันเกิดจากอะไรอ่ะ
เขาก็บอกว่าเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนกล้ามเนื้ออักเสบทีเนี้ยหนูก็ไปรักษากับหมอใช่ไหมมันก็ไม่หายสักทีหาหมอเฉพาะทางก็แล้วไปหาหมอพื้นบ้านด้วยนะพี่โค้ด
เออเออจำได้จำได้
ใช่ไปหาหมออิสลามนู่นขับไปถึงนู่นเลยลาดกระบัง
จำได้ตอนนั้นพลอยไปหาหมอทุกหมอเลย
ใช่ทุกหมอ
แล้วสุดท้ายมันหายยังไงอ่ะ
สุดท้ายเราก็คือจริงๆแล้วก็หนูว่าน่าจะต้องหายจากหมอแล้วก็อยู่ที่สภาพจิตใจด้วย
ดังนั้นก็ต้องดูแลบางทีความเครียดจิตใจเขาเกี่ยวกับร่างกายด้วย
ใช่
แล้วก็น่าจะรักษาหลายที่แหละน่าจะไปเจอหมอสักที่ที่แบบทำให้ดีขึ้นด้วย
ใช่ ใช่หรือว่าเป็นเพราะหมออิสลามถีบบ้านเด้าหนูก็ไม่รู้แบบว่าพูดไปกับอันนี้เลยนี่แล้วเขาล็อกคอหนูอยู่ด้วยบอกว่าหมอหมอเดี๋ยวก่อนหนูเป็นที่ขาไม่ได้เป็นที่คอเขาล็อกคอหนูก็อย่างเงี้ยไม่หนูนึกว่าหนูนึกว่าเล่นมวยปล้ำแบบนึกในใจว่ากูมาทำอะไรอยู่ตรงนี้วะ
คิดภาพออกเลยหมอหมอจิกแล้วขีบถีบถีบ เออ
แบบ
เรื่องการรักษาเลือกให้ถูกวิธีนะครับระวังนะไม่ใช่เป็นโดนคนถีบมันโดนมาเด้าอีกนะ
อืม
อยากจะแนะนำอีกทีก็คือประกันชีวิตและสุขภาพ ที ที บี Easy Care Plus นะเพราะจะบอกว่าเขาเนี่ยมีให้เลือกทั้งหมดสองแผนนะคือมีเลือกแผนแบบแพลตินัมและแผนคลาสสิก
อืม อืม อ่าฮะ
เราสามารถเลือกนะฮะแผนค่าใช้จ่ายในแบบที่เราต้องการได้เลยนะครับเลือกออกแบบความคุ้มครองเพื่อจ่ายค่าเบี้ยประกันให้ถูกลง
อือฮึ อืม
ด้วยการเลือกร่วมรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยในส่วนแรกนะหรือ deductible นะครับวางแผนให้ดีๆก็สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยสูงสุดถึง
อืม อืม เออ
สองหมื่นห้าพัน บาทตามเกณฑ์ของกรมสรรพากรใครสนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ที ที บี ทุกสาขานะหรือสอบถามเพิ่มเติมนะครับโทร ที ที บี Contact Center นะครับหนึ่งสี่สองแปด
อือฮึ
อ่ะลองไปโทรดูนะ
เลิศ
มีอีกไหมคนที่ป่วยเหมือนแก
มีไหม
คนแบบเฉียดเฉียดมีอีกไหม
มี
อ่ะลองฟังเราก็เคยเฉียดเหรอ
สวัสดีครับ
เราเฉียดจากอะไรอ่ะ
รถไฟฮะ
สับรางไม่ทันเหรอ
ใช่ เป็นอะไรรถไฟคือยังไงรถไฟฟ้า
รถไฟธรรมดาพี่ผมไปเที่ยวเชียงใหม่
อ่ะไปเที่ยวเชียงใหม่นั่งรถไฟไป
ไปเจอน้องที่เที่ยวเสร็จขากลับน้องก็มาส่งที่สถานีเพราะผมกลับคนเดียวเหมือนเดิมถึงประมาณน่าจะลำพูนไม่ก็ลำปาง
โอเค อ่ะก็ไม่ไกลดิเพิ่งลงมา
ใช่ประมาณชั่วโมงเดียวผมหลับมาตื่นมาก็เข้าห้องน้ำแล้วก็เดินไปดูวิวตรงมันจะมีโบกี้แล้วมันมีระหว่างโบกี้อ่า
แล้วระหว่างโบกี้อ่ะมันจุดจุดชอบไปยืนแบบจุยจุยกันดูดบุหรี่บุหรี่อะไรอ่ะ
อ่า ยืนดูวิวปั๊บตกมา
ตกรถไฟ
พูดจริงพูดเล่น
จริง
ตกรถไฟจริงเหรอ
เออ
ตอนวุบลงไปอ่ะรู้สึกไงบ้างตอนนั้น
มันไม่ทันได้คิดอะไรหรอกพี่คน ไอ้ที่แบบหน้าพ่อแม่แม่งไม่มีสักไม่มีสักคนเลย แล้วกิ้งแบบ
แล้ว
สิบสิบยี่สิบตลบอ่ะ
คือแบบเหมือนเหมือนเวลาเราดูในหนังแอคชั่นที่เราคนแบบพระเอกตกมากับตัวร้ายแล้วกิ้ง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 อย่างนั้นเลยถูกป่ะ
ใช่ใช่แต่อันนั้นท่าสวยของผมไม่รู้ท่าเป็นยังไง
แล้ว แล้วเราสภาพเราเป็นอะไรบ้างอะตอนนั้นอะ
พอยืนขึ้นมาขาเจ็บแล้วก็เดินกระเพกแต่เห็นรถไฟอยู่นะ
แป๊บนึงคนในรถไฟเห็นไหมว่าเราตก
หลับหมดเพราะว่าคือคือผมเดินออกมาผมเห็นอยู่ว่าแบบแต่ละคนมันมันหลับกันคือหลับหมดเลยอะ
อ่ะเข้าใจก็คือตกไม่รู้เรื่องเลยแล้วไปตกอยู่กลางลำพูนไม่รู้เลยอยู่ตรงไหน
ใช่แล้วพอลุกขึ้นมาเสร็จเห็นรถไฟก็เลยวิ่งตาม
วิ่ง
วิ่งแบบกระเพกกระเพกอะเท่าที่เท่าที่พอจะทำได้
ทันไหม
ไม่ทัน
ไม่มีทางทันอยู่แล้วรถไฟ
พอรู้ไม่ทันก็เลยโทรศัพท์หาการรถไฟบอกเขาว่าแบบผมตกรถไฟเขาบอกว่าให้รอขบวนหน้านะคะ เขาคงคิดว่าแบบเออไปไปไม่ทันขึ้นผมก็เลยบอกว่าอ่าผมผมกิ้งตกลงมาระหว่างทางเขาเลยบอกอ่าโอเคค่ะ ผมก็เลยกระเพกไปเรื่อยๆเจอทางที่เลี้ยวไปเจอถนนพอดีเดินไปตรงถนนมีรถกระบะผ่านมา พอไปถึงสถานีรถไฟปุ๊บคือตอนแรกอะผมอะกะจะขึ้นขบวนนะกลับบ้านต่อแต่ทีเนี้ยคนที่สถานีเขาเห็นว่าแบบหัวผมแตกก็เลยบอกไปเย็บแผลก่อนไหม ผมก็เลยอ่ะโอเคก็ได้ก็เลยขึ้นไปเอากระเป๋าผมต้องนั่งข้ามจังหวัดไปไปเย็บที่ลำปางแล้วก็นั่งจากลำปางไปเชียงใหม่แล้วสรุปนั่งเครื่องกลับ
นี่คือครั้งแรกที่เห็นคนตกรถไฟนะเป็นตัวเป็นๆแล้วก็ดีใจที่รอดมามาไทยนะที่เราอยู่มีไหม
ครับ มีพี่มีคนหนึ่ง
มีเฉียดอีกเหรอ
ตัวพีคเหมือนกันนะ
เอาเรื่องมาเราก็เคยเฉียดเหรอ
เรื่องคลาสสิกของเด็กวัยรุ่นเลย ผมสมัยเรียนไปนั่งดื่ม
อ่าอ่าอ่า
กับกลุ่มเพื่อน
อ่า
แล้วจะมีอีกอีกโต๊ะหนึ่งที่เป็นเราก็ไม่รู้ว่ากลุ่มนั้นนะคืออริของเพื่อนเรา แล้วผมก็ไปมองหน้าเขาว่าพอเวลาผมเมาผมก็จะต่องแล้วแบบ
ต่อก็เมาเรื่องหน้าหน้าอย่างนี้นะ
แต่ว่าเราไม่ได้คิดอะไรเราก็เมาแล้วก็แบบ
มองหน้า
แล้วกลุ่มนั้นก็เดินมาเคลียร์กันนู่นนี่นั่นแบบเคลียร์กันไม่ลงตัวก็ทะเลาะวิวาทกัน
ต่อยกันน่ะ
ต่อยกันก็ลุมกันนัวกัน แล้วผมก็มารู้สึกตัวอีกทีนึงเห็นเพื่อนแบบแขนเป็นรอยถาก ผมว่าเฮ้ย มึงเลือดออกโดนแทงมาเนี่ย แล้วเพื่อนชี้มาที่ตรงท้องมึงเอ๊ะอะไรวะ อุ้ย โดนเหมือนกัน โดนเหมือนกัน
แล้วไงต่อ
ก็คือก็เพื่อนก็แยกย้ายก็พาไปส่งโรงพยาบาล หลังจากนั้นคือผมก็แบบ พักรักษาตัวใช่ไหมแล้วมันจะมีเพื่อนกลุ่มที่แบบไม่ยอมฝั่ง
ก็คือฝั่งที่ไม่ยอมน่าจะไม่โดนแทงแหละ
ไม่โดนแทง ก็นัดไปเคลียร์ พอเคลียร์ปุ๊บก็ตีกัน ตีกันเสร็จ
ตีอีก
ตีกันเสร็จปุ๊บ กลับบ้านมาเพื่อนผมเอาเข็มขัดของเขามาด้วย แต่ไม่ได้แบบเข็มขัดสัญลักษณ์อะไรนะ ตอนเช้าปุ๊บไปฝั่งนู้นโพสต์เฟซบุ๊กว่า มึงเอาเข็มขัดกูมาคืนด้วยนะ
แล้วตอนนั้นโดนแทง รักษานานไหม
ไม่ไม่นอนวันหนึ่งมั้งพี่โค้ดแต่ว่าผมถากถากไงก็ไม่ได้แบบ
อ่ะก็จะถามเหมือนกัน
ใช่ก็ไม่ได้แบบว่านั่น แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ทำให้แบบไม่กล้าแบบจะเจอเหตุการณ์อะไรอย่างนี้เลยมีอะไรก็แบบคุยกัน
ของแม็กโมนี่เป็นเรื่องอุบัติเหตุแบบเออเป็นทะเลาะวิวาทแต่มันไม่ได้มีแค่นั้นคืออยากจะบอกว่าไม่ใช่มีการรักษาเนี่ยมีแค่เรื่องของอุบัติเหตุนะมันมีเรื่องของสุขภาพด้วยซึ่งหลายคนก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพเยอะนะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้นะครับประกันชีวิตและสุขภาพนะครับ ที ที บี Easy Care Plus นะฮะเหมาจบจบครบทุกการรักษานะครับรับประกันชีวิตโดย Prudential ประกันชีวิตไว้ด้วยนะและตอนนี้ครับทาง ที ที บี มีโปรพิเศษด้วยนะใครอยากรู้รายละเอียดก็เดี๋ยวแปะไว้ที่คอมเมนต์แล้วกันนะฮะไปดูได้คนอื่นมีไหมครับคนดูมีเคยเฉียดอะไรไหมลองพิมพ์มาเล่าให้ฟังหน่อยสิอยากอ่านเพราะว่าบางทีก็จะได้เป็นการเตือนสติของอีกฝ่ายนึงนะว่าเออดูไว้ว่าถ้าคุณประมาทไปมองตองตองมองหน้าเขาอาจจะโดนแทงหรือคุณไปฉี่แล้วคุณรองเท้าไม่มีดอกยางอาจจะตกรถไฟ
อืม
หรือคุณไปกินหมูกระทะร้อยกว่าบาทอาจจะเจอราคารักษาเป็นแสนพิมพ์มาบอกหน่อยใครมีปัญหาสุขภาพหรือว่าเคยเฉียดตายอะไรบ้างอยากรู้จังเลยนะครับเดี๋ยวไปอ่านนะครับ